สวัสดีครับ สวัสดี FC อีกาชนะทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายการตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลครับ ล่าสุดอาร์เซนอลเล่นในบ้านนะครับ เจอกับคริสตัลพาเลสทำได้เพียงแค่เสมอ 2-2 นะครับ โดนตีเจ้าในช่วงท้ายเกมนาที 83 จาก 3 คะแนนในมือเหลือแค่ 1 แต้มนะครับ นั่นหมายความว่าอีก 5 เกมสุดท้ายหงแดงต้องการแค่แต้มเดียวครับนะฮะก็จะฉลอง ส่วนปืนก็จะเป็นพระรองในเวทีพรีเมียร์ลีกเป็น 3 ซีซั่นติดต่อกัน เราไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้นะครับสำหรับทีมทีมหนึ่งที่จะทำได้เพียงแค่พระรองรองแชมป์3 ปีติดต่อกัน แต่มันเกิดขึ้นกับอาร์เซนอลเดี๋ยวเราคุยเรื่องของอาร์เซนอลก่อน แล้วตบท้ายด้วยเรื่องของลิเวอร์พูลนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First Man ก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปกันที่เรื่องแรกก่อนครับ เรื่องของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับอาร์เซนอลเกมล่าสุดครับ เล่นในบ้านเจอกับคริสตัลพาเลสนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์อีกเกมหนึ่งครับอาร์เซนอลอยู่ทางตอนเหนือครับของทางลอนดอนส่วนคริสตัลพาเลสอยู่ทางตอนใต้นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ประจำกรุงลอนดอนนะครับ นี่คือเกมที่อาร์เซนอลต้องการ 3 คะแนนนะครับ ถ้ายังหวังในเรื่องของการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ ในขณะเดียวกันคริสตัลพาเลสครับก็ต้องการที่จะเอาชนะหรือว่าได้ผลลัพธ์ที่ดี เป็นการ keep momentum นะครับ เพราะว่าตั้งแต่ที่เปลี่ยนปฏิทินมาเป็น 2025 เนี่ยคริสตัลพาเลสถือว่าเป็นหนึ่งในทีม top 4 เลยนะครับ ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ทางโอลิเวอร์กลาสเนอร์นะครับกุนซือของทาง The Eagle เนี่ยก็ต้องการที่จะเก็บผลลัพธ์ที่ดีก่อนที่จะลงทำศึกฟุตบอลเอฟเอคัพรอบรองชนะเลิศนะครับ นั่นทำให้เราจึงได้เห็นคริสตัลพาเลสเล่นกันอย่างเต็มที่ เกมนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าอาร์เซนอลของมิเคลอาร์เตต้า มาตรฐาน ไม่ได้เหมือนเดิมครับ มาตรฐานตกลงจากนัดก่อนๆครับ จากที่เราเคยได้เห็นว่าเฮ้ยอาร์เซนอลเล่นได้สวยอย่างมีสไตล์ชนะอย่างมีสไตล์โชว์ผลงานได้อย่างแข็งแกร่งโชว์ character ที่ยอดเยี่ยม แต่มันไม่ใช่เกมนัดนี้เกมนัดนี้นักเตะอาร์เซนอลมีความผิดพลาดเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อเกมการเคลื่อนที่ผิดช่องการจบสกอร์ที่ไม่ดีรวมถึงการเปิดพื้นที่ที่มากไปและทำให้คริสตัลพาเลซนั้นมีโอกาสยิงได้มากกว่า2ประตูในขณะเดียวกันครับเราได้เห็นความผิดพลาดของนักเตะระดับคุณภาพในแนวรับ วิลเลียมซาลิบาเขาเล่นอะไร นะครับจังหวะนั้นมันไม่ควรเล่นใช่ไหม ดูจะประมาทเลินเล่อเกินไปหรือเปล่าหรือมองข้าม คุณภาพของตัวนักเตะคริสตัลพาเลซมากเกินไปหรือเปล่า แล้วเราได้เห็นว่าเฮ้ยจุดอ่อน ของแนวรับอาร์เซนอลมันคือตรงนี้นี่หว่า คือการพยายามที่จะเล่นบนภาคพื้นมากเกินไปหน่อยทั้งที่หลายๆช็อตหลายๆ play มันสามารถที่จะสาดโด่งไปข้างหน้าก็ได้นะครับแต่อาร์เซนอลไม่ได้เลือกที่จะเล่นแบบนั้นเลือกที่จะกุมความเสี่ยงเอาไว้เนี่ยกับตัวเองสุดท้ายมันก็เป็นการก่อความผิดพลาดมันเป็นหายนะจนกระทั่ง คุณมาเสียประตูในช่วงท้ายเกมนะครับและเราก็ได้เห็นดาวิดรายานายประตูชาวสเปนที่โอเคเขาก็มีช่วงที่ดีนะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดของลีกยุโรปด้วยเช่นกันคือติด top 5 อะไม่ได้หล่นไปจากนั้นนะครับแต่เราก็ได้เห็นว่า นี่แหละคือจุดเปราะบางของดาวิดรายานั่นคือการที่เขา ออกมาจากเส้น goal line เนี่ยของตัวเองมากเกินไป โดนทดสอบหลายครั้งนะครับจนกระทั่งมา โดนทีเด็ดของ มาเตต้ากองหน้าของทางคริสตัลพาเลซที่หลังจากจบเกมเขาพูดเลยว่าเขาเห็น ดาวิดรายาเล่นมาโดยตลอดเขารู้ว่าผู้รักษาประตูคนนี้เนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่มีความกล้าหาญและก็กล้าออกมาเล่นกับเพื่อนๆมากกว่าที่จะปักหลักอยู่ในพื้นที่ของตัวเองและเฝ้าบริเวณสองเสา เมื่อเขาเห็นแบบนั้นเขาก็เลยคิดอยู่อย่างเดียวคือถ้าได้ลูกเมื่อไหร่ ถ้าเปลี่ยนจากรับไปสู่รุกเมื่อไหร่ มาเตต้าจะพยายามยิงแบบนั้น สุดท้ายมันก็เป็นประตูที่สวยงาม นะครับอาจจะส่งเข้าประกวดเลยก็ได้ครับเป็น Goal of Season ประจำฤดูกาลนี้ นะครับโอลิเวอร์กลาสเนอร์กุนซือของพาเลซเองเขาก็ มาบอกนะครับว่า จริงๆเนี่ยเขาก็อ่านรายละเอียดในแนวรับ อ่านข้อผิดพลาด ของอาร์เซนอลมาโดยตลอดซึ่งสุดท้ายมันก็เกิดขึ้นจริง ทั้งการเล่นที่เสี่ยงมากเกินไปของกองหลังอย่างวิลเลียมซาลิบาและทั้งในเรื่องของ การออกมายืน ออกจากเส้น goal line มากเกินไปหน่อยของทางดาวิด รายา นะครับ มันก็เลยทำให้อาร์เซนอลทำได้เพียงแค่เสมอ2-2 ลงแข่งไป 34 เกมมี 67 แต้ม ตามหลังลิเวอร์พูลแบบโอ้โหห่างไกลแบบสุดกู่เลยนะครับโอกาสที่พวกเขาจะพลิกสถานการณ์ จากที่เป็นรองแล้วคว้าแชมป์เนี่ย ยากมากไม่มีโอกาสนั้นแล้วนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลขอแค่แต้มเดียวในขณะเดียวกันครับตอนนี้ อาร์เซนอลเองยังไม่สามารถที่จะอุ่นใจในแง่ของ การจบพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกใน 5 อันดับแรกนะครับ เพราะว่าตอนนี้อาร์เซนอลมีคะแนนมากกว่าอันดับที่ 6 อย่างเชลซีอยู่ 10 แต้ม และทีมของเอนโซ มาเรสกา ยังแข่งน้อยกว่า 1 เกม ตามทฤษฎี เชลซีอันดับ 6 ยังสามารถแซงหน้าอาร์เซนอล อันดับ 2 อยู่ในขณะนี้ได้นะครับ แต่มันต้องแบบอาร์เซนอลแพ้รวดๆอ่ะ แล้วเชลซีชนะรวดๆอะไรแบบเนี้ย รวมถึงแมนซิตี้นิวคาสเซิลและฟอเรสต์ก็ชนะรวดเช่นกัน มันจะทำให้อาร์เซนอลถูกถีบหล่นลงมาอยู่อันดับที่ 6 อันดับที่ 7 เพราะว่าเส้นทางนับจากนี้อาร์เซนอลยังต้องเจอนิวคาสเซิลยังต้องเจอ ลิเวอร์พูลด้วยนะฮะมันเลยกลายเป็นโปรแกรมที่ของแข็งเหมือนกันดังนั้นสิ่งที่อาร์เซนอลจะต้องทำให้ได้ในช่วงระหว่างที่กำลังจะเจอกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงในรอบรองชนะเลิศสำหรับแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย ก็คือคิวแมตช์ในวันที่ 3 พฤษภาคมที่อาร์เซนอล จะเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธ เกมนี้ ต้อง 3 คะแนนสถานเดียว เพื่อจะไม่ต้องไปเปลืองแรงนะครับในช่วงโปรแกรมที่เหลือถ้าได้ 3 แต้มจากบอร์นมัธโอเคคุณจะได้อุ่นใจนะครับและโฟกัสไปที่แซงต์แชร์กแมงแบบเต็มที่นะครับอ่ะโอเคก็เอาใจช่วยอาร์เซนอลนะครับ ต้องได้แชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับเอาให้การันตีก่อนครับถึงจะอุ่นใจได้แต่ก็น่าเสียดายตรงที่ว่า3ซีซั่นติดแล้วนะ ที่อาร์เซนอลไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกทั้งที่มันเข้าใกล้มากๆเข้าใกล้แบบจริงๆนะครับ แต่ปีนี้ดันมาพลาด แล้วก็พลาดเร็วซะด้วยสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าอาร์เซนอลหมดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเร็วเกินไปหน่อยไม่ได้ลุ้นในช่วงนัดที่37หรือว่านัดที่38มันเร็วเกินไปนิดนึงทั้งที่ แมนซิตี้เอง ก็ร่วงไปก่อนหน้า ก็เหลือเพียงแค่คุณกับลิเวอร์พูลเนี่ย แต่คุณยังทำได้ไม่ดีพอ นะครับเสียแต้มบ่อยทำแต้มหกเรี่ยวราดบ่อยเกินไปมันก็เหมาะสมแล้วที่ความสำเร็จ มันจะไปอยู่ที่เมืองลิเวอร์พูลครับทีนี้ไปดูประเด็นที่ 2 ประเด็นที่ 2 ครับลิเวอร์พูลฮะ คุณรอแห่แชมป์เลยครับนะฮะวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายนนี้ รถแห่พร้อมหรือยังนะครับโอ้โหแล้วผมรู้สึกว่าวันนั้นเนี่ย บ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือว่าตามหัวเมืองใหญ่ต่างๆน่าจะมีการจัดอีเวนต์ดูบอลในคู่นี้กันเยอะมาก นะครับเยอะจริงๆนะจะเป็นกลุ่มก้อนใหญ่หรือเป็นกลุ่มก้อนเล็กอะไรก็แล้วแต่แต่ผมเชื่อว่ามันจะมีแฟนบอลลิเวอร์พูลไปรวมตัวกันและดูฟุตบอลด้วยกัน แล้วถ้าได้1แต้ม ในวันนั้นฉลองเลยครับ คุณเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นแชมป์ลีกสูงสุด สมัยที่ 20 นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าก็มันจบแล้วไงลิเวอร์พูลทำได้แล้วนะครับไม่พลาดหรอกครับ ถ้าจะไม่ได้เกมกับสเปอร์ แบบสมมุติว่าแพ้สเปอร์คาบ้าน ยังต้องการอีก1คะแนนโอเคมันก็เอาเกมอื่นก็ได้ นะฮะดังนั้นลิเวอร์พูลทำได้แล้วนะครับอีกแค่แต้มเดียวไม่มีปัญหาครับ นะฮะก็ ขอแสดงความยินดีด้วยต้องบอกว่า ก็สมเหตุสมผลครับ มันเป็นซีซั่นที่ลิเวอร์พูลเนี่ย ทำผลงานได้ดีกว่า ทีมอื่นๆ ทั้ง 19 ทีมในพรีเมียร์ลีกครับ ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มที่ดี ผลงานที่มั่นคง นะครับความคงเส้นคงวา การยิงประตูนะครับการเสียประตู รวมถึงการเอาชนะในแต่ละเกม ที่เราก็รู้สึกว่า ก็ตามมาตรฐานเลย และตามคุณสมบัติของทีมที่จะเป็นแชมป์ มีบางเกม เหมือนจะเสมอ แต่ก็กลับมาชนะได้บางเกมเกือบจะแพ้ แต่ก็กลับมามีแต้มได้นะครับบางเกมต้องรอลุ้นจนกระทั่งช่วงสุดท้าย แล้วก็ยิงรัวๆ2เม็ด เหมือนกับในเกมนั้นที่ดาวินนูนเยสเป็นฮีโร่ นะครับนักเตะหลายๆคนอยู่ในฟอร์มที่ดี ฟอร์มที่มั่นใจตลอดเวลานะครับโมซาลาห์ ภาพรวมส่วนใหญ่เขาคือ the best นะครับอาจจะมีบางช่วงแต่ช่วงน้อยครับที่โมซาลาห์ไม่มีชื่ออยู่บน scoreboard นะครับแดนกลางสามเหลี่ยมทองคำทำงานกันได้อย่างขยันขันแข็งคู่เซนเตอร์ ฟานไดกับโกนาเต้นะครับเป็นคู่ปราการหลังเหล็กเป็นหัวใจสำคัญนะครับพี่หมีและทรงเบเกอร์เป็นนายประตูที่ไว้ใจและก็เชื่อมั่นได้นะครับ ฟูลแบ็กสองข้างริมเส้นสองฝั่งคือเรียกได้ว่าเป็นภาพรวมที่มันดูดีสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลปีนี้เป็นลิเวอร์พูลที่กุนซืออาร์เนอร์ รับไม้รับช่วงต่อ จากเจอร์เก้นคล็อป มาได้อย่างดีเยี่ยม เขา เปลี่ยนความสงสัยให้กลายเป็นความเชื่อได้แบบเร็วมากเอาจริงๆมันตั้งแต่ในช่วงปีที่แล้วแล้วนะครับที่เรารู้สึกว่าโอ้โหทรงเนี้ย ฟอร์มแบบเนี้ยเล่นกันแบบเนี้ย มีลุ้นถึงแชมป์เลย นะครับแล้วก็การยืนระยะดีซะด้วย นะในช่วงระยะเวลานานๆแพ้แค่เกมเดียวนั่นคือการแพ้กับทาง Nottingham Forest หลังจากนั้นเราได้เห็นลิเวอร์พูลที่มันเปลี่ยนไป เล่นได้แบบสุขุมมากขึ้นเล่นได้แบบมีความละเอียดมากขึ้น ยืนระยะได้ดีกว่าหลายๆทีม คู่แข่งค่อยๆหายกันไปทีละทีม2ทีมเชลซีที่เคยโผล่ขึ้นมาหายไปแล้วแมนซิตี้อันนี้ยอมมอบและโยนผ้าขาวลงกลางเวทีเลยว่า เป็นแมนซิตี้ที่ ผู้เล่นก็ drop ลงโรยลงเหมือนนักเตะยาหมดอายุอะไรประมาณนี้เหลือแค่ทีมทีมเดียวคืออาร์เซนอลแต่อาร์เซนอลก็ดันพลาดกันเองในขณะเดียวกันลิเวอร์พูลแทบจะไม่ค่อยพลาดเหมือนอาร์เซนอล นะครับ จากแต้ม ความห่าง จากประตูที่ทำได้ จาก ประตูที่เสีย เหมาะสมแล้วครับที่ลิเวอร์พูล จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้และวันอาทิตย์นี้แฟนบอลลิเวอร์พูลเตรียมเปิดแชมเปญฉลองนะครับ จัดปาร์ตี้ฉลองได้เลยคือมันจะเกิดภาพแบบสเปอร์ทำแสบใส่ ลิเวอร์พูลคาบ้านไหมอันนี้เรายังไม่สามารถที่จะรอบรู้อนาคตได้ มันขึ้นอยู่กับ ความดีดของสเปอร์ด้วยนะครับแต่ถ้ามองถึงภาพรวมแนวรับเนี่ยผมกลับมองว่าสเปอร์อาจจะโดนยับมากกว่าอาจจะเป็นวันที่สวยงามของลิเวอร์พูลอาจจะเป็นวันที่ยอดเยี่ยมของเดอะค็อป แต่วันที่เจอกับสเปอร์แล้วถ้าได้1คะแนนความสำคัญมันจะไม่มากเท่ากับ เกมสุดท้าย ของซีซั่นในวันที่ 25 พฤษภาคมที่ลิเวอร์พูลเจอกับทางคริสตัลพาเลซ หลังจากจบเกมเนี่ย เมื่อหงแดงชนะแล้วเมื่อหงแดงคว้าแชมป์แล้วการเตรียมสถานที่การเตรียมพิธีการบรรยากาศรอบด้านของสนามแอนฟิลด์รวมถึงภายใน รอบๆเมืองนะครับในร้านรวงร้านอาหารผับบาร์ในเมืองลิเวอร์พูลเนี่ย มันจะเป็นการฉลองครั้งยิ่งใหญ่ที่มันแตกต่างไปจากครั้งของเจอร์เกนคล็อป ครั้งนั้นเนี่ยคุณได้เห็นใช่ไหมครับว่าบรรยากาศมันดูจืดๆเพราะว่าด้วยสถานการณ์ของโลกมันไม่เหมือนเดิมแต่ครั้งนี้สถานการณ์ปกติ ทุกคนสามารถมารวมตัวกันได้ ทุกคนสามารถมาเจอกันได้มาปะปนกันได้มารวมพลังกันได้วันนั้นแหละครับมันจะเป็นวันที่ลิเวอร์พูล ฉลองแชมป์กันได้อย่างยิ่งใหญ่ที่ไม่เหมือนใครได้เลย ยินดีกับเดอะค็อปทุกคนด้วยนะครับในการ Channel นะครับก็ฉลองกันให้เต็มที่นะครับมันเป็นสิ่งที่คุณควรจะได้ แล้วก็คุณก็เหมาะสมแล้วครับที่จะเป็น ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่น 2024-2025 ครับ นะครับเอาละครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางการ Channel ครับเพราะว่าที่นี่การ Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ